สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อันจะมารีวิวกับตัวเนี้ยจ้ะกับ Marble Cake Marshmallow ตาโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น Marshmallow ลายหินอ่อนกลิ่นช็อกโกแลตนะครับอ่ะก่อนกินนะครับ ตรงนี้เขียนนะครับว่า ควรบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ของพวกนี้ก็กินได้นะจ๊ะแต่ว่ากินแล้วอย่าลืมออกกำลังกายด้วยกันนะครับจะแกะมาจ้ะ เออแกะมา โอเคนะให้กลิ่นช็อกโกแลตหอมนะครับช็อกโกแลตหอมอ่ะมันก็จะมีอย่างนี้อยู่สี่ชิ้นเนี่ยจ้ะ นี่ แกะมาไอ้เฮ้ยมันติดกันดีเหมือนกันไง นี่จ้ะ อ่ะ อืม อืม โอเคนะครับ วันนี้ฮะ บอกเลย โคตรหวาน วิธีการกินที่ถูกต้องคือ ก็ให้กินเปล่าๆกินแบบในรูปมันจะคือตัวเนี้ย มันเป็นมาร์ชเมลโล่ที่ เอาไว้วางบนพวกเครื่องดื่มอย่างนี้โดยเฉพาะเลยครับกินเปล่าๆไม่ได้หวานมาก ทำไมเราไม่เชื่อตามรูปเขา คุณไปใส่บนบนนมนะครับหรือบนช็อกโกแลตนะครับแล้วให้มันละลายลงไปนะครับความหวานพวกนี้ มันจะทำให้เครื่องดื่มพวกนั้นอ่ะ มีความ อร่อยนะครับแล้วกลมกล่อมขึ้นแต่กินเปล่าๆหวานมาก เดี๋ยวพี่ก็ต้องเอาไปใส่แล้วทำเป็นช็อกโกแลตอ่ะแล้วก็ใส่เนี้ยมันก็เหมือนกับพวกใส่พวกน้ำตาลพวกนมนะครับเพราะในนี้มันหวานมากเลย หรือคุณนะครับใช้นมร้อนก็ได้ครับก็ใส่ลงไปนะครับก็จะมีกลิ่นช็อกโกแลตอะไรออกมานะครับก็ ทั่วไปอ่ะที่เป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบอะไรรสชาติเป็นมาร์ชเมลโล่ธรรมดานะครับอันนี้ก็แบบเป็นกลิ่นช็อกโกแลตขึ้นมาด้วย กินอย่างนี้จ้ะ ชงโกโก้ร้อน วางลงไปให้มันละลายคุณจะได้ความหวานเพิ่มขึ้นนะครับกับรสโกโก้เพิ่มขึ้นหรือนะครับถ้าเป็นนมนะครับคุณก็เอานมร้อนใส่ไปนะครับแล้วก็ใส่มาร์ชเมลโล่ลงไปให้มันละลายนะครับมันจะมีรสหวานแล้วก็มีรสชาติกลิ่นช็อกโกแลตเข้ามานะครับกินเปล่าๆหวานมาก <laughs> ทำไมล่ะ ทำไมเราไม่ทำตามรูป อ่ะโอเคครับไปดูกันรีวิวคลิปนี้เป็นแค่นี้นะครับถ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ